ครับนี่นะครับ กล้วยที่แตกอย่างนี้นะครับ กินไม่ได้แล้วล่ะ แต่ว่า นี่ครับ สุก หอมๆนะครับ ปลากินได้ครับ ให้ปลาเดียว เป็นอาหารปลากันทิพย์มา
กำลังแกะกล้วยอยู่
ไม่ต้องแกะก็ได้ลูก
อ้าว ปู่อุตส่าห์แกะ
ปลาเขากินได้อยู่ดูสิอันไหนสุกๆแตกๆเอาเลยค่ะ
น้องไม่ได้สุกน้องมั่ง
<laughs> ทำไมถึงไม่จ๊ะ
ก็มันโดนไหม้ มันคือกล้วยย่างอาเสริมเปิดจาน
นี่ครับ ดึงออกไปเลยครับ เนี่ยให้ปลาครับ ไหน มีปลาขึ้นมาปุ๊บๆด้วย เนี่ยกล้วยแตกๆพวกนี้จะลอยน้ำไหม
กล้วยไหม้ ทำไมน้อย
ที่สุกๆหมดแล้วครับ เหลือสุกอยู่อีกอันนึงครับ อันนี้ไม่แตกครับ นอกจากเป็นอาหารปลานะครับ
ยังเป็นอาหารคนอีกด้วย
กินไหม เฮ้ยเล็บมือนาง
กินได้ไหมอ่ะ
อ่ะให้ชิม อร่อย
พอกินได้หนูก็มั่นใจ
เหมือนกล้วยเลย
ก็เพราะว่ามันคือกล้วย
<laughs> นี่ครับ ก็ให้ธรรมชาติดูแลกันอย่างนี้แหละครับ ดูแลไปเรื่อยๆไม่มีอะไรที่เปล่าประโยชน์นะครับ วันนี้ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ กับการจัดการกล้วยเก็บกล้วย แล้วก็เอากล้วยที่เสียหายนะครับ มาให้เป็นอาหารปลานะครับเนาะ ปลาก็เงียบกริบครับไม่รู้ จะกินจะทานหรือเปล่านะครับ แต่ก็อย่างน้อยก็คือก็ยังเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับทำให้น้ำมีจุลินทรีย์แล้วก็เป็นอาหารของปลาได้นะครับ เพราะส่วนใหญ่เราก็ปล่อยปลากินพืชไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ